สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เซ็นเซอร์สำหรับงานประตูอัตโนมัตินะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นระบบ 2 in 1 ก็มี Microwave Sensor สำหรับสั่งเปิดประตูนะครับ แล้วก็จะมี Infrared Sensor เป็น Safety Sensor นะครับ อันนี้จะเป็น Microwave Sensor อันนี้จะเป็น Infrared Sensor นะครับ เวลาคนเดินเข้ามาหาประตูเนี่ยไอ้ Microwave Sensor เนี่ยมันจะจับ ตัวบุคคลแล้วก็สั่งให้ประตูเปิดก่อนนะครับนะแล้วก็พอประตูกำลังจะปิดมานะครับมันก็ไอ้ infrared sensor นี่ทำการเช็ค ว่ามีบุคคลสิ่งของ อยู่ที่บริเวณหน้าประตูหรือเปล่านะครับ ถ้ามีมันก็จะสั่งให้ประตูถอยกลับนะครับ นะก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นในการใช้ประตูนะครับ โดยปกติแล้วเราจะใช้ safety beam ที่ยิงเป็นเส้นลำแสงตั้งแต่วงกบซ้ายไปวงกบขวาอาจจะยิง 1 เส้นหรือ 2 เส้นก็แล้วแต่รุ่นของ Safety Beam มันก็จะเกิดช่องว่างนะครับตรงบริเวณ ช่องประตูนะครับ ก็คือเราเอาแขนยื่นเข้าไปตรงช่องประตูเนี่ยอาจจะทำถ้าไม่โดน เส้น Safety Beam นะครับลำแสงของ Safety Beam เนี่ยอาจจะทำให้ประตูหนีบเราได้นะครับแต่อันนี้มันจะเป็นม่านสแกนนะครับเป็นม่านสแกนเป็นม่านอินฟราเรดนะครับ สแกนตรงบริเวณหน้าประตูเพราะฉะนั้นมันจะ ควบคุม พื้นที่ของช่องประตูมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเอา มือยื่นเข้าไปเอาแขนยื่นเข้าไปตรงช่องประตูเนี่ยขณะที่ประตูกำลังจะปิดกลับเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ประตูเปิดกลับไปนะครับก็จะมีความปลอดภัยกับคนใช้ประตูมากขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์รุ่นนี้รองรับความสูงประตูที่3.50 เมตรนะครับ ตรงนี้จะมีเป็น Dip Switch นะให้เรา ใช้ในการตั้ง ควบคุมการใช้งานเซ็นเซอร์นะครับ Dip Switch มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ Dip Switch ตัวที่ 1 กับตัวที่2นะครับตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 นี้จะใช้ควบคุมความ sensitive นะครับของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็ถ้าความสูงประตูประมาณ 2 เมตรถึง 3 เมตรเนี่ย เราปรับให้อยู่ในตำแหน่ง low ก็คือเอา dip switch ตัวที่ 1 กับตัวที่2เนี่ยลงทั้งหมดนะครับมันจะเป็น low นะครับก็ใช้สำหรับความสูงประตู 2 เมตรถึง 3 เมตรนะครับอันนี้เราจะเพิ่มความเข้มนะของการ sensitive เข้าไปอีกนะครับเป็นระดับ middle นะครับก็ความสูงประตูยังเหมือนเดิมเป็น 2 เมตรถึง 3 เมตรนะครับ ยก dip switch ตัวที่ 1 ขึ้นเอาตัวที่ 2 ลงนะครับนะ มันก็จะ sensitive สูงขึ้นนะครับนะแล้วก็จะมี sensitive ระดับ high ก็คือความสูงประตู2.50 เมตรถึง3เมตร 20นะครับนะก็ตั้งเป็นระดับ high อันนี้มันจะมีระดับ super high นะครับก็คือความสูงประตู 3 เมตรถึง3เมตร50เนี่ยก็ยก dip switch ของเบอร์ 1 และเบอร์2เนี่ยขึ้นทั้ง 2 ตัวเลยนะครับยกขึ้นทั้ง 2 ตัวนะครับมันก็จะรองรับความสูงประตูได้ถึง3เมตร50เลยนะครับ อันนี้ dip switch ตัวที่ 3 ที่ 4เนี่ยมันจะสำหรับไอตัว infrared sensor ตรงนี้นะครับที่จะทำเป็นม่านสแกนป้องกันประตูหนีบคนเนี่ยนะครับนะมันจะหน่วงเวลาได้นะครับก็คือหน่วงเวลาเวลาคนอยู่บริเวณนี้แล้วจะหน่วงเวลา ให้ contact ในตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันทำงานหน่วงเวลาไปอีกนะครับ เท่าไหร่ 30 วิ 60 วิ 180 วิ 600 วิก็ สามารถตั้งได้นะครับตั้ง dip switch ตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 นะครับไอ้ dip switch ตัวที่ 5 เนี่ยมันจะใช้กับอินฟราเรดเหมือนเดิมนะครับนะครับเราต้องการตรวจจับอย่างเดียวเอาใช้อินฟราเรดตัวนี้ตรวจจับอย่างเดียวก็เอาตัวที่ 5 ลงเอา dip switch ตัวที่ 5 ลงนะครับถ้าเราต้องการให้มันตรวจจับ การเคลื่อนไหวของคนเพื่อสั่งเปิดประตูด้วยแล้วก็ป้องกันประตูหนีบคนด้วยแล้วก็เอา dip switch ตัวที่ 5 ยกขึ้นนะครับนะ อันนี้ก็คือหลักการปรับ dip switch 1-5 นี้นะครับ อันนี้เราต้องการ ปรับ ระยะต่างๆของ infrared sensor นะครับถ้าเราต้องการให้มันกว้างขึ้นนะครับเราก็หมุน volume 2ตัวนี้นะครับด้านซ้ายกับด้านขวาก็ดูลูกศรตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการให้มันก้มหรือเงยเนี่ยเราก็หมุน volume ตัวนี้นะครับส่วน volume สีฟ้าที่เห็นเนี่ยมันจะใช้ในการปรับแคบกว้างของตัว microwave sensor ตัวนี้นะครับเหมือนเซนเซอร์ microwave sensor ทั่วไปนะครับนะ microwave sensor นี่จะแหงนได้นะฮะก้มได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับนะ แล้วก็ในชุดเนี่ยของเขาเนี่ยเขาจะมีตัวนี้เป็นไขควงพลาสติกมาให้นะครับซึ่งเราจะจัดเก็บตรงบริเวณนี้นะไขควงพลาสติกก็จัดเก็บบริเวณนี้ ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะมีเป็นกาดนะครับกาดไว้สำหรับ ปิดตัว ไอตัวเลนส์ของ Microwave sensor ตัวนี้นะครับนะปิดเวลาเราปรับอะไรเงี้ยนะกันไม่ให้มือเราไปโดนตัวแผงวงจรมันนะครับ จะเกิดความเสียหายได้พวกเหงื่อพวก ความเค็มพวกน้ำอะไรต่างๆนะครับอาจจะทำให้ตัววงจรตัวนี้มันเสียหายครับเขาก็ให้กาดตัวนี้มาด้วยนะครับนะแต่โดยปกติเราก็จะเก็บไว้ตรงนี้ ตอนเรา เปิดใช้งานแต่ตอนเราปรับก็พยายามเอากาด ใส่ไว้สักหน่อยนะครับก็การใส่ก็เอาไอ้ตัวเขี้ยว2ตัวนี้ครับขึ้นข้างบนนะครับตรงด้านข้างตรงนี้มันจะมีตะขอล็อกอยู่นะครับก็กดล็อกลงไปมันก็จะล็อกแล้วนะครับนะ อันนี้ก็จะทำให้ผู้ใช้ประตูมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ